ท่านผู้ชมฮะวันพรุ่งนี้นะครับ 12 ตุลาคมนะครับ 12 ตุลาคมจะเป็นวันที่กสทช.นะครับ จะบรรจุเรื่องการประชุมหัวข้อการรวมธุรกิจของ True กับ DTAC นะครับเข้าไปในวาระการประชุมอีกครั้งหนึ่งซึ่งประเด็นนี้ยืดเยื้อมานานมากกว่า 8 เดือนแล้วนะช้ามาก ทั้งที่2เจ้าแล้วก็กลุ่มผู้ใช้บริการทั้ง True กับ DTAC เขารอให้2เจ้านี้รวมกันเพราะเขาเชื่อว่า เขาจะได้รับการบริการที่ดีขึ้น
ครับ
นะแล้วค่าบริการก็ไม่แพงเพราะมีเพดานของกสทช.ควบคุมอยู่นะครับ
อ่า
ล่าสุดอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาประธานกรรมการในคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านการสื่อสารมวลชนเทคโนโลยีสารสนเทศในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในกลุ่มนักวิชาการที่ได้ให้ความเห็นต่อกสทช.กรณีการรวมกลุ่มธุรกิจระหว่าง True กับ DTAC ได้ให้ความเห็นกับทางทีมข่าว Top News นะครับถึงการประชุมของกสทช.ว่าด้วยประเด็นการควบรวมระหว่าง True กับ DTAC เอาไว้นะครับ
มันควรจะต้องถึงเวลาตั้งนานแล้วนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เคยมีประกาศว่าการที่จะมีการควบรวมเนี่ยกระทำได้โดยที่จะต้องมีการแจ้งให้กสทช.ทราบนะคะ จะแจ้งก่อนก็ได้แจ้งหลังก็ได้ และถ้าเราไปดูในเชิงประวัติศาสตร์เราจะพบว่าการควบรวมเนี่ยไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรกแน่นอนเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วคือถ้ายังไม่ตัดสินใจมันก็ต้องให้คำอธิบายนะคะว่าจนป่านนี้แล้วเรื่องราวก็ผ่านมาประชาพิจารณ์ก็ทำไปแล้ว และประชาพิจารณ์ที่ทำไปเนี่ยฝ่ายผู้ประกอบการหลายๆด้านที่เข้ามาประชุมกันเห็นด้วยฝ่ายนักวิชาการก็เห็นด้วยข้อกังวลเรื่องผูกขาดมันไม่ใช่เรื่องราคาจะสูงขึ้นมันก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว มันก็สมควรที่จะต้องตัดสินได้แล้วแล้วก็ถ้าเป็นไปตามในแง่ของกฎหมายมันก็ไม่มีอะไรที่จะ เป็นเรื่องผิดกฎหมายที่จะต้องขัดขวางกันมัน
นี่ครับอาจารย์เสรีก็บอกนะฮะว่าอันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะถ้าจะมีการควบรวมกันก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะทาง TOT กับทางด้านของกสทโทรคมนาคมก็ควบรวมกันก็เป็น NT นะครับเป็นบมจ.โทรคมนาคมแห่งชาตินะครับแล้วก็ ถ้ากสทช.ยังไม่มีข้อสรุปนะก็ควรจะมีคำตอบมีคำอธิบายให้กับสังคมหรือให้กับผู้ใช้บริการทั้งสองเครือข่ายทั้ง True กับ DTAC ที่เขาเฝ้ารออยู่ว่าอ๋อกสทช.ยังไม่ให้ควบรวมเพราะอะไรนะหนึ่งนะจุดๆสองอะไรสามอะไรต้องให้มาให้มีความเห็นมีคำอธิบายมาเป็นข้อๆแต่นี่กสทช.เนี่ยเงียบ
อืม
เงียบ
ครับ
แล้วก็ยืดเยื้อไปเดือนแล้วเดือนเล่า8 เดือนกว่าแล้วนะฮะ8 เดือนกว่าแล้วนะครับนี่ฮะทั้งที่มีการไปสอบถามนักวิชาการทั้งที่มีการไปปรึกษาคณะกรรมการกฤษฎีกา ทุกฝ่ายก็บอกว่าควบรวมได้ไม่มีปัญหานะครับทีนี้เรื่องของการครองตลาดของค่าย มือถือในปัจจุบันเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้างอาจารย์เสรีก็ได้ ให้ความเห็นเอาไว้นะฮะ
ในขณะนี้เนี่ยส่วนครองตลาดของ AIS กับของ True และของ DTAC เนี่ยมันห่างกันมากมันจนกระทั่งทำให้การแข่งขันเนี่ยมันไม่ค่อยจะสูสีเท่าไหร่นักแต่พอรวมกันแล้วเนี่ยมันก็จะสูสีมากขึ้นพอสูสีมากขึ้นเนี่ยก็แปลว่าความพยายามในการจะแข่งขันเพื่อรักษาส่วนครองตลาดจะเข้มข้นขึ้นตรงนี้เป็นประโยชน์กับผู้บริโภคแน่นอนทั้งในแง่ราคาในแง่การบริการและในแง่การส่งเสริมการขายนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่มีการรวมกันอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดการอะไรบ้างล่ะมีการแบ่งปันเทคโนโลยีแบ่งปันข้อมูลแบ่งปันภูมิปัญญาใช่ไหมคะ แบ่งปันทรัพยากรซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ต้นทุนเนี่ยลดลงแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยประเทศชาติก็คือเราจะมีบริษัทของคนไทยที่รวมกับต่างชาติเข้าไปแข่งขันในเวทีโลกาภิวัตน์ได้อย่างมีศักยภาพมากขึ้นค่ะ
นี่ฮะอธิบายให้ฟังด้วยนะครับว่าการควบรวมเนี่ยจะทำให้ไทยนั้น เข้าไปมีชื่อในการแข่งขันในระดับโลกาภิวัตน์ระดับโลกได้นะครับเพราะว่าเมื่อมีการควบรวมกันก็มีการแบ่งปันเทคโนโลยีข้อมูลภูมิปัญญาแบ่งปันทรัพยากร แล้วก็ต้นทุนก็จะลดลงแล้วคนที่ได้ประโยชน์ก็คือประชาชนแล้วก็ประเทศชาติก็จะได้ประโยชน์ฉะนั้นพรุ่งนี้จับตาดูครับ12 ตุลาคมกสทช.จะคุยเรื่องนี้แล้วก็จะมีคำอะไรเพิ่มเติมอธิบายมาให้สาธารณชนได้รับทราบหรือไม่ว่าถ้าไม่ให้เดินหน้าต่อเพราะอะไรเป็นข้อข้อช่วยแจกแจงมาด้วยนะฮะ นี่ ท่านผู้ชมฮะเรามาดูอีกหนึ่งเรื่อง